เมื่อตอนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมณตุลดิจิตอล 4.0 ได้คุยกับรองศาสตราจารย์ดรวินเชยชมศรีผู้ริเริ่มวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของเลือดจระเข้มาทำประโยชน์ให้มีต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะคุยกันต่อนะฮะว่าหลังจากที่อาจารย์ได้เริ่มคิดว่าเอ๊ะทำไมจระเข้มันถึงมีวิวัฒนาการมาถึงปัจจุบันได้ทำไมจระเข้มันกัดกันในน้ำที่เสียไม่สะอาด แล้วมันไม่เป็นอะไรมันไม่ป่วยรักษาตัวเองได้ อาจารย์ก็เอามาวิจัยนะหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ ต่อจากนั้นมาเริ่มทำยังไงตอนแรก
ครับก็มาดูว่าโดยที่เวลาเราเรียนมาเนี่ยเราจะรู้เรื่องอาจารย์เองก็สอนในเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยา นะฮะเราก็ทราบดีว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ดีที่สุด นะฮะในร่างกายที่จะปกป้องเราจากโรคต่างๆที่มาหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็ตามที่จะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันของเราทั้งนั้น งั้นถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราดี
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี
ครับ
แล้วเราก็ย้อนกลับว่าระบบภูมิคุ้มกันมาจากไหน หลักวิชาการก็บอกมาจากเลือด
อ๋อครับ
เพราะเลือดเนี่ยจะเข้าไปทุกส่วนของร่างกาย
จริง
เข้าไปทั้งเม็ดเลือดแดง
ครับ
ซึ่งนำออกซิเจนไปให้กับเซลล์ เม็ดเลือดขาวก็คือทหาร นะที่จะคอยปกป้องแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็ไวรัส
ครับ
ที่อยู่ในร่างกายเรา
ครับ
นะก็ไปกับเม็ดเลือดแดงเป็นเพื่อนกันไปเลย
อืม
นะครับ น้ำเลือดก็เป็นตัวพาเอาเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวไป แล้วก็อาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายเห็นไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรามองหลักวิทยาศาสตร์ให้ดี ถ้าเวลาเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยา
อา
นะครับ เราเห็นว่าพอตรงนี้เนี่ย งั้นจระเข้ล่ะก็เหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมจระเข้ถึงมีภูมิคุ้มกันที่ดี
ครับ
เห็นไหมอันนั้นคือสิ่งสำคัญว่าอ๋อเนื่องจากเขาอยู่ในน้ำ สกปรก
ครับ
นะครับ ตลอดเวลาเลยตั้งแต่เขาเกิดมาลงสู่อย่างนี้
ครับ
นั่นหมายถึงถ้าเป็นคนก็ต้องบอกว่าเขาได้รับการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเชื้อราไวรัสต่างๆเนี่ยทำให้เขามีภูมิคุ้มกันอยู่ตลอดเวลา
จริงครับอาจารย์
นะฮะแล้วเขาก็สร้างภูมิงั้นพอเขาไปเจอสิ่งแบคทีเรียไวรัสเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นโรคเลย
ครับ
เห็นไหมอันนี้ก็คือสำคัญนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราเอาสิ่งเหล่านั้นที่เขามีอยู่
ครับ
เอามาใช้ประกอบกับเราก็ไป search หาหรือค้นหางานวิชาการเขาก็พบว่า โครงสร้างของเม็ดเลือดแดงนะครับ ซึ่งเราเรียกว่ามันจะมีฮีโมโกลบินเป็นหลักใหญ่
ครับ
เขาพบว่าเม็ดเลือดแดงของ จระเข้เนี่ยสามารถที่เก็บ ออกซิเจนไว้กับเซลล์ได้นานมาก สังเกตได้จากไหน จากการที่จระเข้หายใจครั้งหนึ่งดำน้ำเป็นชั่วโมงบางที
ใช่ใช่จริงครับ
นั่นหมายถึง
ครับ
เราเนี่ยสูดเข้าเดี๋ยวเราก็หายใจออก สูดเข้าหายใจออก
ครับ
การที่สูดเข้าแล้วร่างกายมี การ activity ว่ายน้ำเดินคิดอะไรต่างๆมันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เราต้องนั่นออกแต่ในขณะที่จระเข้รับออกซิเจนเข้าไปอยู่ในเซลล์เขาก็นอนนิ่ง แล้วเลือดหรือร่างกายเขาก็ไม่ขาดออกซิเจน
โอ้
เห็นไหมฮะ
ครับ
นั่นก็ทำให้การออกซิเจนดีเซลล์ดี
ครับ
ภูมิคุ้มกันดี
ครับ
ร่างกายก็แข็งแรง
โอ้
เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นต้นเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมเราศึกษาแล้วเรื่องของเลือดเราก็เลยมานั่งว่าแล้ว เรา จะเอาเลือดเขาได้ยังไง
วิธีการเอาเลือดจระเข้ออกมาใช่ไหมครับเอาตรงไหนเอาได้ยังไง
ใช่ ใช่
แหมต้องคุยกันตอนต่อไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับนะครับก็ขอขอบพระคุณอาจารย์วินมากนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ในตอนหน้านะครับเราจะได้คุยกันต่อแล้วล่ะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากที่เรารู้หมดแล้วเราจะเอาเลือดจากจระเข้ออกมาใช้ยังไงและวิธีการของอาจารย์เป็นอย่างไรรอกันต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ไวรัสโควิด -19 มีอันตรายมากเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
สร้างเกราะคุ้มกันให้ร่างกาย
เลือดจระเข้แคปซูลวิน ร่วมสนับสนุนให้ทุกคนสร้างภูมิต้านทานไวรัส โปรโมชั่นพิเศษ ขวดเล็กขนาด 30 แคปซูล ราคา 500 บาท ขวดใหญ่ขนาด 100 แคปซูล ราคา 1,500 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร 0818077451
เลือดจระเข้แคปซูลยี่ห้อวิน